ขายแน่นอน ขายก่อนรวยก่อนนะของหนาวนี่ดูดิ ร้อยบวกได้เลยลูกค้าดูสวยมาก โอ้นั้นเป็นโค้ทอันนั้นเป็นโค้ทสวยมาก ไปทำราคาร้อยบวกได้เลยลูกค้านี่ดูดิแจ็คเก็ตสวยมากๆเลย ไม่ได้ติดซิปเหรอนะลูกค้านะ ผ้ายังแววแววอยู่เลยเนี่ยดูดิ อันนี้จะเป็นขนๆเยอะ ถ้าลูกค้าชอบ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะสวยมากเลยค่ะคุณแม่
ความเย็นกำลังมาเยือน
Uniqlo ค่ะ ลูกค้าใครซื้อตอนนี้เอาไปเลย สองพันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้โห ถูกมาก นี่ซาริโอก็มานะคะ รีวิวพร้อมโอนตอนนี้ส่งฟรีไปเลยนะคะ ลูกค้า โอ้โห ได้อะไรเนี่ย ได้รีวิวเฉยๆ กระสอบรีวิวพร้อมโอนวันนี้ส่งฟรีให้เลยนะคะ โอ้โห ค่าส่งก็เจ็ดร้อยแล้วนะลูกค้า ใครไม่เอาพลาดนะบอกเลยกระสอบเนี้ย
ยูนิโค
Uniqlo อีกค่ะ อ่ะ Uniqlo ไป
อืม
สะอาดมากลูกค้าไม่ต้องไปนั่งขยี้นะ ใส่เครื่องปั่นอบตีฟูได้เลยสวยมาก
ยูนิโค
อุ้ยสวยจังเลยวะ จะถ่ายยังไงหมดเนี่ย
ยูนิโค
สวยมากเลยอะ
นี่ก็ยูนิโค
ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าจะมัดจำแล้วทยอยจ่ายจะไม่ได้ส่วนลดนะคะ
ยูนิโค
แต่ไม่ได้ส่งฟรีในวันนี้นะ ขอคนที่พร้อมโอนวันนี้เลยนะคะ ส่งฟรีให้ สองพันห้าร้อย บาท ถ้าใครจะเอาก้อนใหม่ก็มีพร้อมส่งนะคะ
จียูก็มา
สองพันห้าร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยกิโลนะ
จียู
สวยมากเลย ลูกค้าสอบถามรหัสหลังไมค์นะคะ จี ยู ค่ะ แบรนด์เยอะมากเลย ลูกค้าที่มาถามหาแจ็คเก็ต เอ้ยไม่ใช่ เสื้อฟลีซวันนี้ เอาไปเลยลูกค้ารีวิว สวยมาก เพิ่งเดินทางมาถึงครึ่งก้อนเองนะเนี่ย Uniqlo อีกแล้ว โอ้โห อยากแขวนขึ้นราวมากเลยอ่ะ สวยมาก หอมจัง Uniqlo ไม่ได้ไม่ได้โชว์ป้ายแล้วนะ Uniqlo อ่ะ มันเยอะ อ่ะ Uniqlo hood อีกแล้ว โอ้โห สวยจังเลย Uniqlo hood ค่ะ ซื้อช่วงไม่หนาวเลยลูกค้า มันจะสวยกว่าช่วงหนาวจริงๆ จากประสบการณ์ที่เคยเปิดงานของหนาวเนี่ย ถ้าซื้อช่วงไม่หนาวเนี่ยมันจะสวยกว่าเยอะเลย เพราะว่าพอช่วงหนาวแล้วแบบ โรงงานเขาผลิตเยอะ จำนวนการสั่งมันเยอะลูกค้า มันก็อาจจะมีแบบบางทีผิดผิดสปงสเปคอะไรแบบเนี้ย
ยูนิโค
เราต้องซื้อก่อนหนาวลูกค้า อ่ะ Uniqlo อีกแล้ว สวยมาก สวยมาก แจ็คเก็ตเยอะนะเนี่ยกระสอบเนี่ย
ยูนิโค
แจ็คเก็ตเยอะแต่ไม่ได้เป็นแจ็คเก็ตล้วนนะคะ ถ้าใครชอบแจ็คเก็ตล้วนจะมีอีกตัวหนึ่งนะ แต่ตัวนั้นจะไม่หนามาก จะขนไม่เยอะเท่าตัวนี้นะ ตัวนี้จะขนเยอะเนี่ย ขนแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ้าสะอาดมาก ว้าย Dickies ค่ะ ใช่ไหมคะ
จีวู
อ่ะ Dickies ค่ะ โอ้โห ส่งฟรีวันนี้นะคะลูกค้า ส่งฟรีให้เฉพาะวันนี้นะคะแม่จ๋า ท่านใดจะเอาก็ทักมาเลยนะ รีวิวนะ
การ์ตูน
แต่ถ้าลูกค้าแบบอยากจะตุนไว้ขายหน้าหนาวไม่มีที่เก็บฝากแม่ค้าได้นะคะ แต่ต้องพร้อมโอนทั้งหมดเลยนะ Dickies ค่ะ ถ้าจะเอาส่งฟรีนะ สวยมาก โคตรสวยเลย โอ้โห ดูดิ อุ้ยสวยจัง อืม มันไม่ต้องหนาวมากก็ขายได้ลูกค้า ไปเที่ยวดอยนะ
ใช่
เออ สวยมากเลยเนี่ย ใส่ไปเที่ยวดอยลูกค้า
ยูนิโคลสวย
หน้าหนาวขายดีมากเลย แล้วงานสะอาดมากไม่เหลืองเลยลูกค้าเอ้ย ยังไม่เจอตัวเปื้อนหนักๆเลยลูกค้า ยังไม่เจอแบบน้องแบบที่เปื้อนหนักๆเลยสะอาดมาก
ๆโอ้สอง
แต่ละป้ายแต่ละยี่ห้อเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ดีเทลเขา อันนี้โชว์หรือยัง
สองด้าน
บางตัวก็ใส่ได้สองด้านเป็น two-tone นะคะ hood อีกแล้วเหรอ อุ้ยสวยจัง อันนี้ hood ค่ะ สวยมาก เนี่ยถ้าทรงแบบนี้ก็หลักร้อยบวกนะคะ
ยูนิโคล
สวยจัง ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะคุณแม่ค่ะ จี ยู ค่ะ โอ้โห แบรนด์ฉัน อุ้ยหลายสีจังอันนั้น เริ่มจะสูงแล้วค่ะ กดลงมาหน่อยค่ะ เพอร์สันค่ะ อันนี้เพอร์สันนะคะ ลูกค้า สวยมากเลย คุมสิคะรออะไร สองพันห้าร้อยบาท อ่านว่าอะไร
อะไร มามัก
สวยมาก เป็นหลายหลายสีนะลูกค้า เป็น detail หลายสีตัวนั้นสวยมากเลย เดี๋ยวถ้าใครมาซื้อหน้าหนาวแจ้งล่วงหน้าไปก่อนนะคะ ว่าราคาตอนหน้าหนาวอาจจะขึ้นนะคะ
ธรรมดา
นี่ Uniqlo ผู้ชาย โอ้โห สวยมากเลย สวยมาก Uniqlo ผู้ชายค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อช่วงหน้าหนาวอาจจะแพงกว่านี้นะลูกค้านะ
ยูนิโคล ยูนิโคล
แจ้งไว้ก่อนนะคะ
นี่แถมกระเป๋าไว้ด้วย
สวยจังเลยว่ะ สวยมากเลยอ่ะ
เร็ว
สวยมากเลยอ่ะ สวยจนไม่รู้จะสวยแบบตะโกน นี่แจ็คเก็ตสวยมากเลย
สวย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 เห็นไหม
สะอาดทุกตัวเลย โอ้โห บอกแล้ว ของร้านเราไม่ต้องเสี่ยงผ้าเน่านะคะ สะอาดทุกทุกตัว ซื้อไปต้องได้ขายนะคะ ไม่ใช่ซื้อไปแล้วเปิดมาเจอแต่สกปรก อันนี้ใส่ได้สองด้านอีกแล้ว
ยูนิโค
สวยมาก เหมือน Uniqlo เลย แจ็คเก็ตชามัวเราหมดแล้ว
ไม่
แจ็คเก็ตชามัวก็มีนะลูกค้าถ้าใครอยากได้ถามมาได้เดี๋ยวสั่งมาให้อีก สวยมาก ตอนนี้ก็ยังราคาดีอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า Uniqlo ยังไม่หมดค่ะ โอ้โห Uniqlo เยอะมากเลยอ่ะ จะถ่ายยังไงหมดวะอ่ะลูกค้าพร้อมโอนตอนนี้ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเด้อ วันนี้วันเดียวเด้อคุณแม่ส่งฟรี <laughs> Uniqlo ไอ จี ยู ค่ะ อ่ะ ไปแล้ว มันสูงแล้ว แบรนด์มันสูงเท่าภูเขาแล้วเนี่ย นี่ Uniqlo ไหม แจ็คเก็ตก็เยอะตัวนี้สวยสวย สวยมากเลย ต้องถ่ายแบบ ถ้าขึ้นราวนะบอกเลยสวยมาก อ่ะ Uniqlo อีกแล้ว ยังไม่หมด Uniqlo อีกแล้วจ้าคุณแม่
อืม สุดท้าย
ปิดท้ายด้วยอะไรคะ
ไอวอล์ก
Airwalk ค่ะ ไม่อยู่นานนะกระสอบเนี้ยสองพันห้าส่งฟรี
อืม
สวยมากอ่ะ Uniqlo อีกแล้ว
มิกกี้เมาส์
อ่ะโอเคนะลูกค้าประมาณนี้
มิกกี้เมาส์
สะอาดมาก ซิปดีด้วยรูดปูดรูดปูดเลย ซิปแบบรูดปืนรูดปืนเลยเห็นไหม ซิปเสียน้อย
อืมน่ารัก
โอเคนะคะ อะไรล่ะ รับสองลูก